สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda Channel เนาะ Mukda tarot นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อาจจะตรงทั้งหมดก็ได้ หรืออาจจะตรงเป็นบางส่วนก็ได้นะคะ ใจเย็นๆ บางทีเชื่ออะไรอย่าเชื่อแบบงมงายนะ ชีวิตปัจจุบันยิ่งอยู่ยากอยู่เนาะนะคะ ใจเย็นๆ เอ้า ยายแบ่งเป็นสองกองเพื่อง่ายต่อการทำนายนะคะ ยายขอเลือกด้านขวาเนาะวันนี้เนาะนะคะ ใครที่ชอบการดูดวง ใครที่ชอบอาการอ่านการพูดของยาย กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าอยากให้กำลังใจยายก็มีปุ่ม Super Thanks อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูกันก่อนนะคะ หัวข้อวันนี้เส้นทางชีวิตใหม่ของเราจากนี้จะดีไหมนะคะ อืม ขึ้นมาใบแรกก็ดีเลย <laughs> อัศวินถือถ้วยนะคะ คนธาตุน้ำ มีใครกำลังจะเดินทางมาหาเราหรือเราจะไปไหนไหมเนี่ย <coughs> The Strength คนราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ เรามักจะคิดว่าอยู่ได้ด้วยตัวเราเองละ ฉันไม่ได้ลำบากอะไรละ ชีวิตฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ เออเนาะปรุงได้จริงหรือเปล่าเนี่ย แปดไม้เท้าคนธาตุไฟ กำลังจะมีข่าวดีๆเข้ามาภายในอาทิตย์นี้ หลังจากดูคลิปนี้ไปหน้าไปภายในอาทิตย์นี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ คนธาตุไฟ The Moon ทำไมเศร้าทำไมเหงาแท้เป็นอะไรเนี่ยนะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่อกหักรักคุดไหมนี่ The Moon ชาวราศีมีน คนธาตุน้ำเนาะธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงเนื้อเรื่องตรงดูได้ หรือธาตุไม่ตรงราศีตรงยิ่งดีนะคะ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เส้นทางชีวิตใหม่เราจะดีไหมเออจากนี้ไปโอ้โหเปิดออกมาใบแรกเลยแปดดาบ หลายท่านหลายคน อยู่ในช่วงอกหักรักคุดหรือเป็นไรเนี่ยทำไมเครียดจังเลยทำไมเครียดจังเลย คิดเยอะคิดมากจังเลยเนี่ย มืดแปดด้านเลย อยู่ในช่วงกำลังปลงบ่ <laughs> กำลังปลงกำลังเบื่อเบื่อกำลังเซ็งเซ็งไม่รู้ไปโดนอะไรมาเนี่ยอกหักรักคุดไหม หรือเงินไม่พอใช้จ่ายไหมโดนอะไรเหนื่อยเหลือเกินนะคะ เจ็ดถ้วยกำลังคิดกำลังฝันกำลังแผนเรื่องต่างๆในชีวิตอยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นอย่างนี้เขามีเงินหมื่นฉันอยากได้เงินหมื่นเขามีเงินล้านฉันอยากได้เงินล้านเออเนาะฉันอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอืมมีความฝัน ฝันอยากได้นั่นอยากได้นี่ทุกคนมันมีความฝัน คนไม่มีความฝันเขาบอกว่า <coughs> อยู่แบบตาย อยู่แบบเซ็งกระตาย เก้าถ้วย โดยเฉพาะเรื่องความรักหลายท่านหลายคนมักเอาแน่เอานอนไม่ได้แม้แต่เพศตัวเองยังไม่มั่นใจเลยบางคนอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว นะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะหลายท่านหลายคน ดำเนินชีวิตไปโดยตัวของเราเองหรือว่าบางคน มักจะพึ่งพาสายมูนั่นเองช่วงนี้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหม ไม่มีทางออกหรือไม่สบายใจก็เข้าวัดทำบุญนะคนเราพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมู หรือไปขอพรเจ้าพ่อนั่นเจ้าแพ่เจ้าแม่นี่หรือว่า ขอเรื่องความรักเรื่องเงินเรื่องงานทุกสิ่งทุกอย่าง หลายคน <coughs> มักจะมีการไปขอพรพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งได้เชื่อได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เชื่อแบบมีสตินะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณไปขอพรคุณไปมูอะไรไว้ไหมเนี่ยนะคะ หนึ่งดาบ ปัญหาต่างๆ จะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มจบจะเริ่มคลี่คลาย ปัญหาที่คาราคาซังที่มืดแปดด้านตั้งแต่แรกนะ มันเหนื่อยมันท้อมันเซ็งก็บอกไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาท่านจะให้ไหมเนี่ย Hermit หลายท่านหลายคนเหนื่อยรอคอยไม่รู้รอคอยอะไรรอคอยมานานแล้วนะ บางคนเป็นคนคิดเยอะคิดมากโอกาสเป็นซึมเศร้าได้มีสูงนะคะ อยู่ <coughs> กับเพื่อนกับฝูง มีเรื่องอะไรไม่สบายใจก็หาคนที่ไว้ใจได้พูดคุยกันนะคะ ใจเย็นๆสิ่งที่ท่านรอคอยมานานสิ่งที่ท่านอยากได้กำลังจะมาถึง The Sun ว้าวขอรับพลังงานนี้ด้วยคน The Sun หลายสิ่งหลายอย่างที่มันติดติดขัดขัด ที่มัน เหนื่อยมันท้อมันเบื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก สิ่งต่างๆเหล่านี้ ทำให้เรามันเหนื่อยนะคะ หลายท่านหลายคนไปมูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยนะคะ ถ้าใครขอเรื่องเงินจะได้เงินถ้าใครขอเรื่องลูกจะได้ลูกนะคะ ถ้าใครขอเรื่องความรักโอกาสเป็นไปได้ก็มีนะคะ The Sun คู่มากับเจ็ดเหรียญ ขอให้มีโชคขอให้มีลาภขอให้การงานขอให้การเงินเออเนาะเนี่ยการงานก็ตามมานะคะก้าวไม้เท้าบางทีบางท่านบางคนงานที่ทำอยู่ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยจะลื่นจะไหล ไม่ค่อยจะดีแต่ก็ยังอดทนทำอยู่ อยากจะย้าย ก็ยังไม่ย้ายอยากจะ ลาออกก็ยังไม่ได้ลาออกหรือความรักของเราช่วงนี้ หลายท่านหลายคน มีการเลิกลามีการเจ็บปวดหรือว่ารักซ้อน คนที่เราชอบอาจจะมีคนอื่นอยู่ไหม เนี่ย คนที่เรารักคนที่เราชอบอาจจะมีคนอื่นอยู่ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว หรือตัวเราอาจจะมีคนอื่น แล้วก็ไปชอบอีกคนหนึ่ง รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ความรักมีรักซ้อนนะถ้าถามว่าแฟนมี มีคนอื่นไหมมี นะคะ นะคะใจเย็นๆ บางทีบางท่าน <coughs> เหนื่อยกับความรักอยากเลิกแต่เลิกไม่ได้เนี่ยยังจับไว้แน่นอยู่ อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้ อยากออกจากจุดนี้แต่ก็วางไม่ได้ นะคะ ใจเย็นๆ <coughs> ตัวเราไปซ้อนเขาหรือตัวเขามาซ้อนเราเนี่ยเป็นไปได้หมดนะคะสามไม้เท้า บางคนรอคอยเรื่องการ งาน หรือว่ารอคอยคนทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษา รอใครเดินทางมาไหม โอกาสที่เขาจะเดินทางหรือมาพบมาเจอเราเป็นไปได้บวกลบคูณหาร หลังจากดูคลิปนี้ไปภายใน สองสาม เดือนนี้มีโอกาสนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เส้นทางชีวิตใหม่ของท่านจะดีกว่าเดิมไหม โอกาสดีกว่าเดิมนะคะ ใจเย็นๆ ใครที่อกหักรักคุด ใครที่เลิกลา มีโอกาสว่าคนที่เรารอเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะ สิบถ้วย เรื่องความรักเด่นนะ ในเส้นทางชีวิต คนที่ไปขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอ อ่า พระแม่ พระแม่นี่ขอเรื่องความรักไหมเนี่ย ขอเรื่องลูก ขอเรื่องความรัก ถ้าท่านขอเรื่องลูกท่านจะได้ลูกนะ นะ มีโอกาสสมหวังที่จะมีลูกนะคะ หลายท่านหลายคนความรักของท่าน มีรักซ้อน อยากเลิกก็เลิกไม่ได้ ตัดกี่ครั้งก็ไม่ขาด บอกว่าจะจบ แต่ก็ยังคิดถึง เนี่ย ยังจับไปอยู่ ยังไม่ขาดเนี่ย ยังไม่ขาด ยังรอคอยนะคะ โอกาสที่จะ <coughs> สมหวังมีนะคะ สิบถ้วย ใจเย็นๆนะคะ เส้นทางชีวิตใหม่ของเราว้าวมาแล้วเนี่ย The Magician คู่กับ The Sun สดใสแน่นอน เส้นทางชีวิตใหม่ของเราสดใสไหม สดใส ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไป ไม่ใช่ว่าจะจมอยู่กับความหลังความรักความทุกข์ทรมานอยู่ตลอด มันมีขึ้นก็มีลง มีมืดก็มีสว่างนะคะ ใจเย็นๆ The Magician ไพ่ปาฏิหาริย์ อะไรก็เกิดขึ้นได้ The Magician คู่กับ The Sun นี่น้อยนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในบรรดาไพ่เจ็ดสิบแปดใบนะ หลังจากดูคลิปนี้นะคะ ใครที่ไปมูขอเรื่องลูกท่านจะสมหวัง ขอเรื่องความรักท่านจะได้ คนที่มีปัญหากับเราทำให้เราเจ็บปวดที่เรารอคอยเขาจะกลับมานะคะ The Magician King ดาบเนี่ย ปากกับใจไม่ตรงกันไหมล่ะ นะ ไม่ว่าตัวเขาเราหรือตัวเขา ปากบอกว่าไม่รักไม่เอา ไม่ชอบเลิกแต่เลิกไม่ได้สักที ไม่เอาแล้วเลิกแล้วเนี่ย ดูดิ เลิกไม่ได้สักที จับไปอยู่นะคะ เส้นทางชีวิตใหม่ของเราหลายเรื่องหลายอย่างจะดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆ มันจะได้จบไปแล้วความรักมาแน่นอน นะคะ หลังจากดูคลิปนี้ นับไปเลยนะคะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้คนที่เรารอคอยคนที่เรารัก ยังไงเขาก็จะกลับมา เขายังรักยังคิดถึง ยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เส้นทางชีวิตเราจากนี้ไป หลังจากดูคลิปนี้ไป นับไปเลยสิบวัน ยังไงก็ดีขึ้น The Temperance ชีวิตของท่านยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลง ช่วงนี้ถ้าว่างๆให้ทำบุญถวายน้ำเด้อ ทำบุญถวายน้ำสิ่งดีๆจะได้ไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำนะคะ อะไรที่มันติดติดขัดขัดมันจะได้ลื่นได้ไหลนะคะ The Temperance ไพ่เปลี่ยนแปลง The Magician ไพ่ผู้วิเศษ The Sun ขึ้นมาหมดเลย ขอรับพลังงานนี้ด้วยคนนะ อยากจะเปลี่ยนชีวิต <laughs> นะคะ หลายท่านหลายคน อยู่ในช่วงอกหักรักคุดอยู่ในช่วงการสูญเสีย หรือบางคนอาจจะติดติดขัดขัดเรื่องเงินเงินทองทอง ชีวิตใหม่ของท่านจะสดใสขึ้นนะคะ ใครที่รอคอยคนทางไกลมาหาเขาจะมาหา ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการเดินทาง เราเดินทางไปไหนเนี่ย หรือว่าจะมีคนเดินทางมาหาเราเป็นไปได้นะคะ The Chariot ถ้าเรื่องการงานก็จะได้ไปติดต่องานจากตรงนั้นตรงนี้ ถ้างานอยู่กับที่จะไม่ค่อยรุ่ง ถ้างาน เดินทางจะดี ถ้าใครไปสอบช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นสอบราชการทหารตำรวจ ดวงได้นะ ใครไปสอบทหารอยู่ช่วงนี้ มาดูคลิปนี้ดวงท่านมีโอกาสได้นะ เมื่อวาน ยายออกไปข้างนอก ที่สนามอะไรราชมัง นักเรียนมาสอบนักเรียนนายสิบทหารบกหมื่นกว่าคน โอ้รถติดขัดนะ ถ้าใครดูคลิปนี้ใครไปสอบทหารได้นะ นะคะ ราชินีเหรียญชีวิตของท่านยังไงก็มีการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นนะ หลายท่านหลายคนบอกว่ายายมันจะดีขึ้นจริงเหรอ ดูคลิปนี้จบแล้วนับไปสิบวันนะคะ แต่การดูอะไรทำอะไรต้องเชื่อเชื่อแบบมีสติเชื่ออย่างงมงายนะคะ หลายท่านหลายคน อาจจะรอคอยเรื่องอะไรเรื่องเงินนะทำงานอยากได้เงิน เงินฉันจะได้ไหมนี่ได้นะคะเด็กเหรียญมา มายังไงก็ได้ เราเป็นคนขยัน เราเป็นคนที่ มีความคิดดี นะไฟดี ขึ้นมาใบแรกแปดดาบ มันจะผ่านพ้นไปนะไอชีวิตที่นิ่งๆเงียบๆเบื่อๆเซ็งๆมืดแปดด้านนี้ปัญหาต่างๆที่มันติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรเนี่ยมันจะหมดไปนั่นเนี่ย เจ็ดไม้เท้า หลายเรื่องหลายอย่างติดขัด มันจะดีขึ้นนะคะ คบคนทางไกลอุปสรรคคือระยะทางนะคะใจเย็นๆหลายสิ่งหลายอย่าง มันจะเริ่มคลี่คลายมันจะเริ่มดีขึ้น อะไรที่มันติดขัดที่เป็นภาระหนัก จะดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่เราไปขอไว้ท่านจะช่วยนี่ปัญหาต่างๆที่มันติดขัด ที่มันเป็นภาระที่มันหนักอึ้งอยู่ในสมองอยู่ในความรับผิดชอบ มันจะดีขึ้นนะคะ ท่านที่รอคอยเรื่องคนรัก คนรักจะเดินทางเข้ามานะคะ ใครที่ทำผิดศีลห้าใครที่ลุ่มหลงสิ่งโมเมาต่างๆ Devil ไอ้เจ้า Devil นี้เขาบอกว่า ใครที่ทำผิดศีลข้อห้าต่างๆเหล่านี้ ให้ท่านถอยออกมา บางคนอาจจะลุ่มหลงกับกิเลสตัณหาอะไร บางคนอาจจะลุ่มหลงสิ่งเสพติดก็เป็นไปได้ หรืออีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้า Devil นี้หนึ่งอาจจะช่วงนี้ระมัดระวังนิดหนึ่งอาจจะมีคนใส่ไฟ อาจจะมีคนใส่ร้าย หรือโดนหลอกโดนลวงอ่ะก็เป็นไปได้นะใจเย็นๆถ้าท่านไปลุ่มหลงกิเลสตัณหาหรือติดสิ่งเสพติดโมเมาอะไรต่างๆให้ถอยออกมามันจะดีขึ้นนะคะ ใจเย็นๆขอปิด Devil หน่อยนะอัศวินดาบเอ้ยอัศวินไม้เท้านะถ้าใครไปสอบช่วงนี้ท่านจะสอบติดนะคะอัศวินไม้เท้าการงานของท่านขอให้ผ่านพ้นช่วงอาทิตย์นี้ไปเดี๋ยวมันจะลื่นจะไหลนะคะท่านที่รอคอยใครสักคนเขาจะเดินทางเข้ามาในชีวิตนะคะใจเย็นๆบางครั้งบางทีคนที่เรารอคอยเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษาเป็นไปได้นะท่านจะได้เจอเนื้อคู่อืมเจอเนื้อคู่คู่แท้นะคนที่ยังไม่ได้เจอคู่จะมีคู่นะคะจะได้เจอรักแท้จะได้เจอคนที่จริงจังเข้ามาในชีวิตนะคะท่านมีโอกาสจะได้เฉลิมฉลองหรือว่าจะได้ไปงานแต่งงานมงคลอะไรไหมเนี่ยท่านจะได้เจอรักแท้จะได้เจอคนที่จริงจังเส้นทางชีวิตใหม่ของท่านจะดีและดีมากดีขึ้นนะคะถ้าใครดูคลิปนี้ไปนับไปเลยหลังจากนี้ไปสิบวันสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านบางคนอาจจะอยู่ในช่วงตัดสินใจตัดสินใจอะไรเนี่ยสองจิตสองใจจะเอายังไงกับความรักไหมจะเอาทางยังไงกับชีวิตที่เป็นอยู่นี้ไหมจะเอายังไงอืมบางท่านบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องบางเรื่องบางอย่างนะคะอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด้อใจเย็นๆนะคะอัศวินดาบ บางครั้งบางทีบางคนตัดสินใจด้วยอารมณ์อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะดูเหตุดูผลสิ่งต่างๆที่เราทำมามันอาจจะผิดพลาดก็ต้องฟังเหตุผลบ้างนะคะเจ็ดดาบ บางคนแอบทำอะไรข้างหลังเนี่ยแอบทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์หรือโดนหักหลังยิงแทงข้างหลังหรือบางคนแอบทำอะไรเนี่ยให้หยุดซะนะ ถ้าใครคิดว่าอยากจะไปในทางที่ถูกที่ควรให้ถอยออกมา ในสิ่งที่ท่านทำอยู่นะคะ ใจเย็นๆ ชีวิตใหม่ของเราปัญหาต่างๆ มันจะจบ The Death เนี่ยมาเลย มันจะจบมันจะสิ้นไปแล้วความทุกข์ต่างๆ ที่ประเทประดาเข้ามา ตั้งแต่ต้นปี ถล่มทลายเข้ามา <laughs> ตั้งแต่ปี ความทุกข์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ มันจะจบมันจะดีขึ้นมันจะหมดไปนะ แต่เราต้องตัดสินใจให้ดีๆ มันอยู่ที่เรานะ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ บางคนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ บางทีอะไรมันพอจะปล่อยวางก็ปล่อยไป มันจะได้เริ่มต้นใหม่ จะได้เกิดใหม่ The Death คือการเปลี่ยนถ่าย คือการเกิดใหม่ The Fool คือการเกิดใหม่ คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่มันดี ดีขึ้นกว่าเก่านะคะ ตามมาด้วยแปดไม้เท้า ข่าวดีนี้ยังไงก็เข้ามา หลังจากท่านดูคลิปนี้ไปภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ หรือว่าภายในสิบวันนี้ ท่านจะมีข่าวดีๆเข้ามา ปัญหาต่างๆ อย่าเก็บสะสมไว้นะคะ บางคน เก็บแต่เรื่องเก่าๆ เก็บแต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เก็บแต่ความเจ็บปวดอะไรต่างๆ ไว้ในสมอง คิดแต่เรื่องเก่าๆ ไม่ปล่อยไม่วางสักที ทำให้ไปไม่ถึงไหน ทำให้ไม่มีความสุขนะ ใจเย็นๆ ท่านที่ยังไม่เจอเนื้อคู่จะได้เจอเนื้อคู่ ท่านที่มีปัญหากับความรัก ความรักของท่านมีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าครั้งนั้นทั้งนี้ ตัวเราและตัวเขาต้องคุยกันนะ ราชินีเหรียญ ราชิราชินีดาบ คิงดาบ พวกคุณไม่คุยกันเลยเรื่องความรักคุยกันไม่รู้เรื่อง ทะเลาะกันเอาเป็นเอาตายนี่นะ นะใจเย็นๆ นะคะ หลายท่านหลายคน ชีวิตใหม่ของท่านกำลังจะไปได้ดีนะ The Strength หนึ่ง เรายืนได้ด้วยตัวเราเอง สอง พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้ พึ่งพาตัวเองเป็นหลัก หลายเรื่องหลายอย่าง เราคิดว่าเราต้องปล่อยวาง เราต้องเริ่มต้นใหม่ เราต้องตัดออกไปให้ได้ อย่าจมอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา เพราะว่าการที่เราจมอยู่กับความทุกข์ ความเศร้า ความเหงา มันไม่ได้ช่วยอะไรนะ ต้องก้าวออกมาจากจุดนั้น แทนที่เรื่องบางเรื่องมันจะดี บางอย่างมันจะกำลังจะไปได้สวย แต่เราไม่ปล่อยวางสักที จมอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ใจเย็นๆ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากนะคะ บางคนอาจจะโฟกัสที่เรื่องการงาน การทำเงิน เก็บเงิน เอาเงินดีกว่า ฉันไม่เอาแล้วความรัก คุณปฏิเสธไม่ได้ ยังไงความรักก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ แปดเหรียญอัศวินถ้วย ยังไงคุณก็จะได้เจอรักแท้ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่คุณตามหานะคะ เส้นทางชีวิตใหม่ของคุณจะดีไหม ดี ยายตอบเลย ดีขึ้น แต่คุณต้องมีการปลดปล่อย แต่คุณต้องมีการวาง วางความคิดเดิมๆ วางเรื่องทุกข์ เรื่องเศร้า ที่มันติดตามตัวคุณมา คุณต้องออกจากจุดเดิมๆ อันนี้ไม่อะไรเลย กลางคืนมาก็มีแต่เศร้า มีแต่เหงาอยู่นะ <laughs> นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้ หลายท่านหลายคนที่เข้ามาชมยาย กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปให้ได้ บางคนบอกว่ายายพูดดังๆหน่อย ฉันตะคอกแล้วมันก็ยังไม่ดังอยู่ยิ่งช่วงนี้ยายเสียงไม่ได้เลย เพราะว่ายายไม่ค่อยสบายนะ ขอให้ทุกคนติดตามยายกดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากให้กำลังใจยายก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วกดให้ยายด้วยของขวัญของรางวัลหรือใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ